พี่น้อง เดี๋ยวพี่เกดพาไปดู อะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอนที่พี่เกดมาปีแรก สามีเล่าให้ฟังว่า เขาเรียกอะไรกำแพงเนาะ กำแพงนี้เป็นกำแพงที่ เก่านานมาก ประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วนะคะ พอพี่เกดมา มาดูนะ มันจะเป็น หินที่แบบ หินเขียวๆอย่างนี้ค่ะเนี่ย เนี่ย เป็นหินที่แบบ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ สวยมากอะค่ะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ย ล้อมรอบ สวนนี้เลยอะค่ะ เป็นสีที่แบบ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอยากรู้จังเนี่ย เป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะ ตลอดเลยนะคะ ตลอดสายตลอดแนวไปทางนู้น อ้อมไปนู้นเลยนะคะ สีเหมือน เหมือนนิลนะคะ แต่สามีบอกว่ามันสามร้อยกว่าปีแล้วอะกำแพงรั้วเนี่ย รั้วรอบขอบชิดเนี่ยค่ะ โอเคเนาะ ทางนู้นก็จะมีน้ำพุนะ ไป เดินต่ออีกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆไหนเนี่ย ทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พี่เกดเคยมา ถ่ายคลิปแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ จัดลงนะคะ เดินกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้กลับจริง เดินอ้อมโลกแล้ว เมื่อยเหลือเกิน แต่เห็นสวยก็เลย เอาอีกสักคลิปหนึ่ง ค่ะ อืมสามีบอกว่า ตึกนี้จะเป็นร้านอาหารมาก่อน ตอนนี้เป็นออฟฟิศแล้ว ก็ไปตรงนี้ มันเป็นทางขึ้นนะคะ ที่นี่ต้องทำใจนะคะเพราะว่า เวลาเดินออกกำลังกายนี้มันจะเมื่อยหน่อยเพราะ มันมีเนิน ขึ้นเนินลง เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ทำลาย ทำลายธรรมชาติโดยการที่จะ เอา รถมาเกรดให้มันเสมอกันค่อย ค่อยปลูกบ้านอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะคะ ปลูกตามแนวที่เลย ไม่ทำลายค่ะ เดินขึ้นนะเนี่ยกลับบ้านก็เดินขึ้นอ่ะเมืองฟินสปองมันอยู่ข้างบนนี้ ข้ามถนนไปตรงนี้ กำแพงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถ อยู่ข้างบนค่ะ เขาก็จะทำตามแนว ดินไม่ทำลาย เราก็เดินขึ้นเดินลงไป ออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เดินมาถึงเนี่ย ขึ้นในเมืองฟินสปองแล้ว มาเร็ว ยูโกเฮีย นี่ค่ะ เป็นลานจอดรถนี่เอง แต่มันอยู่บนข้างบนนะคะ เดิน พอเลี้ยวซ้ายไปก็คือ ใจกลางเมืองฟินสปองนั่นเองนะคะ